นี่คือเอ๋เด็กกำพร้าที่ต้องใช้ชีวิตเล่ร่อนคุ้ยขยะหาเศษอาหารกินไปวันๆวันหนึ่งเธอก็ได้บังเอิญเจอกับรปภอ้วน และเมื่อทั้งคู่ได้สบตากันรปภอ้วนก็ตัดสินใจ รับเอ๋มาอยู่ด้วยกัน เขาสอนให้เอ๋ทำอาหารด้วยตัวเองจำไว้นะเป็นผู้หญิงต้องทำกับข้าวได้ ส่งเสียให้เอ๋ได้เรียนหนังสือ จะได้มีวิชาความรู้ติดตัว พาเอ๋ไปเรียนศิลปะการต่อสู้ เมื่อเกิดเรื่องอย่าให้ใครมารังแกเรา เป็นผู้หญิงต้องรักสวยรักงาม คนอื่นจะได้เอ็นดู หนูแต่งหน้าสวยไหมคะ <laughs> ก็น่าจะสวยละมั้ง ตอนที่เอ๋แข่งกีฬาสีที่โรงเรียนรปภอ้วนก็เชียร์สุดใจ และเมื่อเอ๋ได้เหรียญทอง เธอก็ชูขึ้นอย่างภาคภูมิใจ แต่ดูเหมือนจะมีคนที่ภูมิใจมากกว่าเอ๋อยู่คนหนึ่งนะ เอ๋ไม่เคยมีพ่อ แต่รู้สึกได้ว่านี่ละมั้ง คือความอบอุ่นที่ฉันได้รับจากพ่อ ถึงแม้จะไม่ได้เกี่ยวพันกันทางสายเลือด ฉันว่าฉันมีพ่อแล้วล่ะ เอ๋คิดลำพังเงินเดือนรปภก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว พอมีเอ๋รปภอ้วนก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบมาเลี้ยง นั้นทำให้เขาถูกตามทวงหนี้อยู่บ่อยๆรปภอ้วนก็ได้แต่ขอร้องอ้อนวอนผัดผ่อนไปเรื่อยๆ จนหัวหน้ารปภต้องเตือนและเสนอวิธีการหาเงินก้อนโตเพื่อปลดหนี้ แต่รปภอ้วนก็ปฏิเสธ ถึงแม้ว่าเอ๋จะไม่ใช่ลูกสาวที่แท้จริงของผม แต่ผมจะไม่มีวันรับข้อเสนอของคุณเด็ดขาดก็ตามใจ และอย่ามาเสียใจภายหลังก็แล้วกัน ที่แกปฏิเสธข้อเสนอของฉัน เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหก เอ๋เข้าเรียนมหาลัยแล้ว เธอตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอย่างหนักเพื่อที่จะจบมาและได้หางานทำแล้วจะได้แบ่งเบาภาระทางการเงินของพ่อ ใช่ เอ๋แอบรู้มาตลอดว่าพ่อของเธอเป็นหนี้นอกระบบ เธอสาบานว่าจะต้องปลดหนี้ให้พ่อให้ได้ และแล้ววันที่เธอสำเร็จการศึกษาก็มาถึง เดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวพ่อตามมานะ ได้เลย เดี๋ยวพ่อออกเวรแล้วพ่อจะรีบตามไป ถึงแม้ว่ารปภอ้วนจะไม่ใช่พ่อแท้ๆของเธอ แต่เอ๋ก็รู้สึกว่าดีใจเหลือเกินที่ได้เกิดมาเป็นลูกของรปภอ้วน แต่น่าประหลาดพ่อไม่เคยผิดสัญญาเลยนี่ และทำไมพ่อยังไม่มาอีกล่ะ งานจะเลิกอยู่แล้วนะ